รยากาศการบันทึกเทปถวายพระพรของ NBT เชียงใหม่วันนี้วันที่ 3 วันสุดท้ายแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็มีหลายหน่วยงานร่วมบันทึกเทปทั้งภาครัฐภาคเอกชนในพื้นที่ภาคเหนือตอนบนค่ะ ก็ได้เดินทางมาร่วมบันทึกเทปถวายพระพร สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี เนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายน 2565 ที่มหาวิทยาลัยพายัพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่ หรือ NBT เชียงใหม่ช่อง 11 เปิดโอกาสให้หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชนในพื้นที่ 8 จังหวัดภาคเหนือตอนบน ร่วมบันทึกเทปถวายพระพร เพื่อแสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี เนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา วันที่ 3 มิถุนายน 2565
ในวันนี้เป็นวันที่ 3 ของการบันทึกเทปถวายพระพร มีหน่วยงานร่วมบันทึกเทปจำนวน 14 คณะ นำโดยสมาคมลูกหลานเจ้านายฝ่ายเหนือ มณฑลฐานบกที่ 33 โดยได้รับความอนุเคราะห์จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ในการจัดซุ้มลงนามถวายพระพร การประปาส่วนภูมิภาคเขต 9 การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต 1 ภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่ บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน สนับสนุนน้ำดื่มตลอดการจัดงาน
สำหรับในปีนี้นะคะมีหน่วยงานร่วมบันทึกเทปถวายพระพรทั้งสิ้นจำนวน 37 คณะค่ะ โดยปฏิบัติตามมาตรการทางสาธารณสุข เพื่อความปลอดภัยจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 อย่างเคร่งครัดค่ะ